สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทักทายกันด้วยนะครับผม พี่ๆท่านไหนเข้ามาก็ฝากทักทายกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้มาอัปเดตสินค้านะครับผม ไม่ได้อัปเดตลง YouTube นานแล้วครับผมคือช่วงนี้ไม่ว่างเลยครับพี่ ช่วงนี้ ยุ่งหน้าร้านครับ ยุ่งครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามร้านมิกมิวสิคด้วยนะครับผม ช่อง YouTube ครับผมร้านมิกมิวสิคบุรีรัมย์นะครับผม พี่ๆท่านไหนเข้ามาก็ ทักทายกันนะครับผมว่า ชมอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ สวัสดีคนดู ทั้ง3ท่านนะครับผม สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมครับผม ได้ยินเสียง ชัดเจนไหมครับผม พี่ๆท่านไหนได้ยินก็สวัสดีครับ ฝากกด ติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทักทายกันหน่อยครับผมได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ได้ยินก็ ทักทายเข้ามาด้วยนะครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมอันนี้ มาอัปเดตสินค้านะครับ มาไลฟ์สด มาไลฟ์ ผ่านช่อง YouTube นะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับผม นี่ครับดอกลำโพง 18 นิ้ว 21 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับผม ก็มีตู้เสียงกลางก็มีนะครับผม ตู้เสียงกลาง ราคา 850 บาทก็มีนะครับผม เสียงกลางฮอนโหลดนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยครับผม ทักทายกันด้วยครับว่า อยู่ที่ไหนบ้างนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทางไกลด้วยครับผม ทักทายกันหน่อยครับผมเข้ามาแล้วก็ พิมพ์ทักทายหน่อยครับว่ารับชมอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผม สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้ นานๆมาทีครับนานๆมาที อันนี้ อัปเดตผ่านทางช่องทาง Facebook นะครับ อันนี้มาอัปเดตผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปลงเลยครับ ช่วงนี้ ว่าจะถ่ายคลิปลงก็ยุ่งๆอยู่ครับ รอติดตามอยู่ที่ช่อง เลจุนจีแล้วกันนะครับผมที่พี่เขาที่อยู่บุรีรัมย์นะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตสินค้าให้ชมนะครับผม อันนี้ก็พอ ผมก็ไม่ค่อยได้อัพ ของร้านตัวเองนะครับ สวัสดีครับ สงขลาคอนบุรี สวัสดีครับ สมุทรสาครชัดเจน ขอบคุณมากครับ ลูกค้าทางสมุทรสาครนะครับผม ที่คอนบุรีขอบคุณครับ ลูกค้าทางคอนบุรีโคราชนะครับ ผมทางสงขลาชัดเจน สงขลาขอบคุณมากครับ ลูกค้า ใครที่เข้ามาก็ทักทายกันหน่อยนะครับ ผมเดี๋ยว ผมจะพาชมสินค้านะครับ ผม ว่ามีตัวไหนบ้าง ตู้ลำโพงก็อยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวตู้มือสองอยู่ด้านนอกแล้วครับ จะมีราคาโดนๆตู้เสียงกลางครับ850 บาทก็มีนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube มันจะภาพมันก็จะไม่ชัดนะครับผมภาพมันก็จะเบลอๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า เป็นที่อะไรไม่รู้นะครับ คือว่าเขากำหนดมาให้แค่นี้ นี่ครับตู้คอลัมน์เนี่ยครับผมคอลัมน์ตัวนี้ ราคาสุดเด็ดนะครับผมตู้คอลัมน์ก็มีครับปุ๊พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ ราคาลากย่างนะครับ ราคาถูกแต่ว่าเสียง สุดยอดครับผมเสียงชัดเจนครับผม จะมีรุ่น มีรุ่น 4 นิ้วครับผม 4 นิ้ว 2 ดอกกับ 4 นิ้ว 4 ดอกนะครับ แล้วก็รุ่น 6 นิ้ว 2 ดอกแหลม 1 ดอก แล้วก็รุ่น 8 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพร้อมใช้งานนะครับผม ใครที่ ชอบ ตู้เล็กๆนะครับผมตู้เล็กๆเอาไว้ฟังในบ้านนะครับผมเปิดเพลงฟังสบายๆ ครับผม ก็มีเราก็มีจำหน่ายนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตู้คอลัมน์นะครับผมราคาลากย่าครับ นี่ครับผมพร้อมใช้งานนี่ครับนี่ครับพร้อมใช้งานนี่ใบละ1,990 บาทนี่ครับ อู้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับนี่ พร้อมใช้งานนะครับผมดอก ตามนี้ครับผมดอกคอลัมน์6นิ้วใช้งานใบละ 1,990 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นตู้มือหนึ่งสวยๆแล้วครับผมมีตะแกรงปั๊มด้วยครับโอ้ ตัวนี้เสียงสุดยอดมากครับพี่ตัวนี้เสียงดีครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้ ราคา 1,990 บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้พร้อมดังนะครับผมพร้อมใช้งาน เสียงใสๆเลยครับผมซิกซิกซิกเลยเสียงสุดยอดเลยครับ ตู้ตะแกรงปั๊มนะครับผม ตะแกรงปั๊มปรินเตอร์อย่างดีนะครับผมตู้ไม้อัดแท้นะครับผมตัวนี้ สวยๆแล้วครับตัวนี้เป็นตู้6นิ้วนะครับผม 6.5 นิ้ว2ดอกแล้วก็แหลม1ดอกครับผม ตัวนี้เสียง ตอบโจทย์มากครับตัวนี้ตอบโจทย์มากที่ใครที่ ชอบฟังเสียงซิบซิบซิบแบบว่าฟังในบ้านนะครับผมฟังในบ้านเบาๆเบส12นิ้ว กับกลางตัวนี้นี่สุดยอดครับผมตัวนี้พร้อมใช้งานครับใบละ 1,990 บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับผมทักแชทเข้ามาหรือว่าโทรเบอร์โทร 0862561312 ได้นะครับผม ก็มีหลายรุ่นครับผมรุ่น8นิ้ว8นิ้วนะครับผม รุ่น8นิ้วพร้อมใช้งานครับผมใบละ 2,490 บาทนะครับผมดอก8นิ้วนะครับผม ตัวนี้เสียงใสมากครับตัวนี้เสียงรับประกันเลยครับผมจากร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผม ใบละ 2,490 บาท แล้วก็ มาตู้คอลัมน์นะครับผมคอลัมน์4นิ้ว4ดอกนะครับผมตัวนี้เป็นของช่างแม็ก MC นะครับ ตัวนี้จัดไปเลยครับผมใบละ 1,790 บาทนะครับผมถ้าซื้อ1คู่ 3,500 บาทนะครับผมตัวนี้ 3,500 บาท2ใบนะครับ ตัวนี้ก็ 3,500 บาทนะครับผม2ใบนะครับผมใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้ครับผม หาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมแล้วก็ตัวเล็กนะครับผม ตัวเล็กแต่เสียงไม่เล็กนะครับตัวนี้ ใบละ950 บาทนะครับผม950 บาทพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ พร้อมดอกนะครับผมตัวนี้ใบละ950 บาท นี่เป็นโซนดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงมีทั้ง18 15 12ครับผมเสียงแหลม อัปเดตสินค้านะครับผม ล่าสุดนะครับตัวนี้ ดอกอินทนนท์ครับผมอินทนนท์ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ เป็นไหนนะครับตัวนี้สวยๆแล้วครับผม ดอกเดิมๆครับผมขายอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับผม 1,800 นะครับ 1,800 บาทนะครับมีอยู่8ดอกนะครับดอกเดิมๆนะครับผม ก็มา300S 15 นิ้วก็มีนะครับผมใครสนใจก็ ทักสอบถามมาได้ครับหรือโทรมาสายตรงเลยก็ได้แล้วก็ดอก15นิ้วตัวนี้เป็นดอก5ดาวนะครับผม15นิ้ว5ดาวมีเยอะนะครับตัวนี้ ดอกเดิมๆนะครับนี่ ดอกสวยๆเดิมๆครับตัวนี้ รับประกันความสวยนะครับ นี่ ของ P Audio นะครับ นี่ครับ ดอก 15 นิ้วนะครับผมทำเบสก็ได้วอย3นิ้วนะครับทำเบสก็ได้ทำกลางก็ได้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากครับ ดอก 15 นิ้ว ราคารักยากครับ ตัวนี้จะเป็นดอกรุ่น 5 ดาวครับผมตูดสติกเกอร์เหลืองๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแกะออกนะครับ จะเป็นตูดสีเหลืองๆนะครับ ตัวนี้ตูดเหลืองนะครับผม ราคาอยู่ที่ 890 บาทนะครับผม ดอกละ 890 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ดอกละ 890 บาทของ P Audio นะครับผม 15 นิ้วครับผม สภาพเดิมๆสวยๆครับผม 890 บาทนะครับ จะเป็นรุ่นตูดเหลืองนะครับ ตัวนี้ตูดเหลืองสติ๊กเกอร์ลูกค้าแกะออกนะครับ ตัวนี้เป็นดอกของ P Audio 890 บาทครับผม ดอกเดิมๆครับ ดอก 18 นิ้วครับ 21 นิ้ว PR ครับผม ขอดู rack หน่อย rack มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ rack น่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับผมตอนนี้จะพาชมข้างนอกด้านนี้ก่อน อันนี้เสียงกลางครับนี่ใบละ850 บาทนะครับผม850 บาทนะครับนี่เสียงกลางนี่ horn load นะครับนี่ สภาพแจ่มครับผมแจ่ม พาชมแบบคร่าวๆนะครับ ว่าอัปเดตสินค้าเดี๋ยวจะว่าห่างหายกันไป คือว่าช่วงนี้ไม่ได้ลง YouTube เลยครับผมไม่ได้ลง YouTube เลย เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอลง YouTube ให้ชมนะครับผมจะไปทีละรายการครับผมเดี๋ยวผมจะนี่เป็นชุดไดวแลกคอร์ส mix ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ วันนี้พาชมว่าลูกค้าสนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทเข้ามานะครับผมทักแชทเข้ามาหรือสอบถามเข้ามาได้ครับผม ถ้าบอกราคาทุกตัวผมคงไม่ไหวนะครับ ผมก็ให้มาดูคร่าวๆก่อน วันนี้ก็เหนื่อยมากครับวันนี้ไปรับของมาอยู่บนรถก็มีครับผมยังไม่ได้เอาลงพรุ่งนี้รอติดตามอีกนะครับ เราจะอัปเดตลงช่อง YouTube อีกทีนะครับผมนี่ก็ Power Amp นะครับ ก็ภาพมันจะเป็นสะดุดสะดุดไลฟ์ผ่านช่อง YouTube นะครับผมไลฟ์ผ่าน YouTube Power Amp นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ราคาโดนใจทุกตัวนะครับ ราคาโดนใจทุกตัว วันนี้ก็ mix ก็ขายไปหมดแล้ว <laughs> นี่ครับผม mix ก็มีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ นี่ครับ ภาพมันเป็นสะดุดสะดุดครับ ภาพมันสะดุดนี่ลายตามากเลยครับ Network ก็มีนะครับผม network มือสองนะครับ network มือสอง นี่สนำเสนอตู้คอลัมน์นี่ครับผม คอลัมน์ใบละ 1,910 บาท คอลัมน์6นิ้วนะครับ 6.5 นิ้วเนี่ย ตัวนี้2ดอก เสียงสุดยอดไหมครับผม ฝนตกไหมวันนี้ฝนไม่ตกครับพี่ วันนี้ฝนไม่ตก ตกตั้งแต่ตอนช่วงประมาณบ่ายครับ ตกอยู่แต่ว่าตกบ่ายแล้วตกที่ก็ตกแป๊บเดียว ขอดู rack หน่อย rack เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับ rack เดี๋ยวอัปเดตลง YouTube นะครับผมวันนี้ผมพาชมตู้เล็กก่อนวันนี้ ราคารากหญ้าราคาใบละ1,000 กว่าบาทครับผม แต่ว่าเสียงแจ่มมากครับ เสียงแจ่มมาก ไม่ทราบว่ามีเก็บปลายทาง เก็บปลายทาง เก็บปลายทางยังไม่มีครับทางร้าน สนใจก็ทักแชทเข้ามาครับผม ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์ครับผมอำเภอนางรองนะครับ ตู้กลาง 12 นิ้ว กลาง 12 นิ้วมีหลายราคาพี่ มี ราคาเริ่มต้นที่ 850 บาทนะครับผม ตู้ฮอนโหลดนะครับฮอนโหลด1คูณ1นะครับผมใบละ 850 บาทครับผม สนใจก็ทักเข้ามาครับผม มีอยู่ 8 ใบนะครับ สวัสดีครับ ตู้กลางกี่ดอกครับ ตู้กลางจะมีรุ่น1ดอกกับรุ่น2ดอกนะครับผม เพราะว่า ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคือว่า จะไล่ราคาให้ดูมันก็ไม่ไหวครับวันนี้เหนื่อยเลยจะมาให้ชมคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะอัปเดตลง YouTube อีกทีนะครับ ร้านอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าไปติดตามทางช่อง YouTube ก็ได้ผมช่อง YouTube ก็ ช่องร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็ เข้าไปในส่วนมากผมจะอัปเดตอยู่ในเพจนะครับผมเพจแล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ส่วนมากก็เพจชื่อว่ามิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับผม รุ่น2ดอกรุ่น2ดอกจะมีรุ่น พี่ มันจะมี4นิ้วกับ6นิ้วนะครับพี่ ครับ ตู้คอลัมน์ครับผมมันจะมีรุ่นถ้าเป็นรุ่นนู้นนะครับผมนี่ ครับผม2ดอก ตัวนั้นจะเป็น4นิ้วนะครับผมนี่ที่ผมชี้นะครับ2ดอกตัวนั้นจะเป็น4นิ้วใบละ950 บาทครับผม950 บาทครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมดอก4นิ้ว2ดอกครับผม ตะแกรงปั๊ม แล้วก็จะมาตู้นี้นะครับผม ตู้นี้รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็น6นิ้ว2ดอกกับแหลม1ดอกนะครับผม 6 นิ้ว 2 ดอกกับแหลม 1 ดอกอยู่ใบตัวนี้ ราคาอยู่ที่ใบละ 1,990 บาทนะครับผม 1,990 บาทครับผม พร้อมดังนะครับผม พร้อมใช้งาน ตัวนี้มีแหลมนะครับผม มีแหลมกับกลาง ตัวนี้กลาง 6 นิ้ว 2 ดอกกับแหลม 1 ดอกครับผม ตัวนั้นจะเป็นกลาง 4 นิ้ว 2 ดอกครับผม ตัวน้อยตัวเล็กๆนะครับ ใส่ขาตั้งได้ครับ ตู้นี้มีเบ้าเสียบให้ด้วยนะครับผม ราคารากหญ้าครับผม เสียงอย่างแจ่มนะครับผม ฟังในบ้านครับ ฟังเพลงในบ้านเบาๆครับผม เปิดตู้สวยๆนะครับผม power mix ก็เปิดได้ครับผม นี่เบส 12 นิ้ว เบส 12 นิ้วทางร้านก็มีนะครับผม พร้อมดอก พร้อมดอกก็อยู่ที่ใบละ 1,990 บาทเหมือนกันครับ นี่เข้าเซตนี้เลยครับ นี่เซตนี้ สวยๆเลยครับ นี่ตู้ใบนี้นะครับผม ตอนนี้กำลังมาแรงครับ ตู้เล็ก ตู้เล็กขายดีครับผม ขายดี ประกอบทั้งวันครับ ตู้เล็กนี่ ลูกค้าซื้อโอ้ขายดีครับผม นี่ใบละ 900 นี่ 950 บาทนี่ครับผมนี่ 950 บาทเลยขายดีนี่ครับผม ขายดีมากครับตัวนี้ ใบเล็กๆครับผม สวยๆครับผม ประกอบทั้งวันครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมกับคนดูทั้ง 16 ท่านนะครับผม สนใจก็ทักแชทหรือว่าโทรสอบถามมาได้นะครับผม 1,990 บาทครับผม หนึ่งใบ พร้อมดอกนะครับผม นี่เป็นดอก 21 นิ้วนะครับผม นี่ power amp ฝากกดติดตามนะครับผม เข้ามาทักทายกันผมจะมาอัปเดตให้ดูชมนะครับผม อัปเดตให้ชม ว่าตู้อยู่บนรถอีกครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับผม แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวใส่ทั้ง 18 ได้ ใส่ทั้ง 21 ที่ 21 นิ้วได้นะครับผม เป็นมี 2 แบบนะครับ จะมีใส่ 18 ก็ได้ ใส่ 21 นิ้วก็ได้ในตู้ใบเดียวนะครับผม จะใส่ได้ 2 รุ่น ก็จะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับผม ที่แปลงเป็น 18 ก็ได้ ใส่ 21 ก็ได้ ใบละ 1,500 บาทครับผม ตู้แผ่นดินไหว ใบละ 1,500 บาทนะครับผม อยู่บนรถ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ชมนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ฝากที่ติดตามนะครับผม ช่องร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผม ขอบคุณไปทางลูกค้าทางไกลด้วยนะครับผม วันนี้ก็จัดส่งไปหลายรายการครับ ขอบคุณที่ลูกค้าที่ไว้วางใจทางร้านนะครับผม ท่านได้รับสินค้าแน่นอนครับ จากทางร้านมิกซ์มิวสิคบุรีรัมย์ อำเภอนางรองครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเบอร์โทรติดต่อ 086 256 1322 นะครับผม มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับผมช่วงนี้ ขอฝากติดตามไว้แค่นี้นะครับผม พี่สวัสดีครับ